สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ค่ะ ซึ่งรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์นะคะ ก็จะมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงของบริษัทจดทะเบียน ตลอดจนความเคลื่อนไหวของภาวะตลาดหุ้นในรอบสัปดาห์ค่ะ ตัวเลขเศรษฐกิจ คอมเมนต์เศรษฐกิจที่น่าสนใจทั้งในและต่างประเทศนะคะ ข่าวไหนที่เป็นประเด็นเด็ดและเป็นประเด็นร้อน เราจะนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเป็นประจำในทุกๆวันศุกร์ค่ะ วันนี้เราพบกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ กับดิฉันนะคะ อนุภาสิริรวงมารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ โดยภาพรวมของตลาดหุ้นไทยนะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะ ดัชนีนะคะก็มีปริมาณการซื้อขายหรือว่าวอลุ่มเทรดที่ค่อนข้างจะเบาบางค่ะ เนื่องจากอยู่ในช่วงของวันคริสต์มาสนะคะ ทำให้ตลาดไร้ทิศทางค่ะ ส่วนปัจจัยในประเทศนะคะ วันนี้กระทรวงพาณิชย์ได้รายงานยอดส่งออกของไทยเดือนพฤศจิกายน ออกมาอยู่ที่ระดับ สองจุดเจ็ดสี่ หมื่นล้านเหรียญนะคะ เติบโต เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีก่อนค่ะ ซึ่งเร่งขึ้นจากเดือนตุลาคมที่ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ขยายตัวต่ำกว่าคาดที่ แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีก่อนค่ะ ส่วนการนำเข้านะคะ ขยายตัว สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าคาดที่ สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้ดุลการค้าเดือนพฤศจิกายนขาดดุลกว่า สองจุดเจ็ด พันล้านเหรียญ เป็นปัจจัยที่ช่วยหนุนค่าเงินบาทนะคะ ให้กลับมาอ่อนค่าเล็กน้อย โดยในภาพปีหน้านะคะ ก็ยังคงต้องติดตามยอดการส่งออกอย่างใกล้ชิดค่ะ เนื่องจากอาจจะมีแรงกดดันจากฐานที่สูงในปีนี้ ด้านสถานการณ์ของค่าเงินบาทที่แข็งค่านะคะ ล่าสุดกระทรวงการคลังนะคะ และธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่าธปท.ค่ะ ก็ได้งัดสามมาตรการในการคุมซื้อขายทองออนไลน์ เก็บภาษีธุรกิจเฉพาะนะคะ เพื่อมีการสกัดค่าเงินบาทที่แข็งค่าค่ะ สำหรับปัจจัยด้านภูมิรัฐศาสตร์ประเด็นชายแดนไทยกัมพูชาก็ยังเป็นที่น่าจับตาค่ะ หลังจากที่ประชุม จี บี ซี ในวันที่สอง ยังไม่สามารถหาข้อสรุประหว่างกันได้ ซึ่งก็จะเหลือการเจรจาอีกหนึ่งวันในวันนี้นะคะ และตามกำหนดการก็จะมีการลงนามข้อตกลงระหว่างกัน ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หกแปด ค่ะ ข่าวสารบริษัทจดทะเบียนนะคะ ไปเริ่มกันที่บ้านปูค่ะ แจ้งสิ้นสุดระยะเวลาการรับซื้อหุ้น บี พี พี เป็นการทั่วไปหรือว่า General Offer ด้วยจำนวนรวม สามร้อยเจ็ดสิบแปดล้านสี่แสนหกหมื่นหนึ่งร้อยหก หุ้นค่ะ คิดเป็นร้อยละ สิบสองจุดสี่สอง ทั้งนี้ค่ะ นายศิลป์ ว่องกุศลกิจ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชนก็ได้เปิดเผยค่ะว่า ตามที่บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน ได้เข้าทำข้อเสนอรับซื้อหุ้นของบริษัทบ้านปูพาวเวอร์จำกัดมหาชนหรือ บี พี พี เป็นการทั่วไป จากผู้ถือหุ้นรายอื่นที่เหลือทั้งหมดของ บี พี พี หรือว่าข้อเสนอรับซื้อหุ้นนะคะ โดยมีกำหนดระยะเวลารับซื้อตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม หกแปด รวมเป็นระยะเวลา สิบห้า วันทำการ ตามรายละเอียดที่บริษัทได้เปิดเผยสารสนเทศต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน หกแปด ที่ผ่านมานั้น ขอแจ้งว่าขณะนี้ได้สิ้นสุดระยะเวลารับซื้อคืนดังกล่าวแล้วค่ะ ในการนี้นะคะ บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน ซึ่งเป็นตัวแทนในการรับซื้อหุ้นของบริษัทสำหรับการเข้าทำคำเสนอซื้อหุ้นในครั้งนี้ หรือว่าเป็นตัวแทนในการรับซื้อหุ้นค่ะ จะดำเนินการซื้อหุ้นของ บี พี พี จากผู้ถือหุ้นรายอื่นของ บี พี พี ที่ตอบรับข้อเสนอซื้อหุ้นตามธุรกรรม รับซื้อหุ้นเป็นการทั่วไป ในครั้งนี้ซึ่งมีจำนวนรวมทั้งสิ้นนะคะ สามร้อยเจ็ดสิบแปดล้านสี่แสนหกหมื่นหนึ่งร้อยหก หุ้น หรือคิดเป็นสัดส่วนประมาณร้อยละ สิบสองจุดสี่สอง ของจำนวนหุ้นที่ออกและจำหน่ายได้แล้วทั้งหมดของ บี พี พี ด้วย วิธีการบันทึกการซื้อขายรายใหญ่หรือว่า Trade Report Big Lot ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกแปด และจะดำเนินการส่งมอบหุ้นของ บี พี พี ซึ่งผู้แสดงเจตนาขายได้ฝากไว้กับตัวแทนในการรับซื้อหุ้น และหุ้นของ บี พี พี ที่ได้ถูกแปลงมาจาก เอ็น วี ดี อาร์ ซึ่งถูกโอนให้แก่ตัวแทนในการรับซื้อหุ้น ให้แก่บริษัทภายในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม หกแปด หรือภายใน สาม วันทำการนับจากวันสิ้นสุดระยะเวลาการรับซื้อ และผู้แสดงเจตนาขายจะได้รับชำระค่าหุ้นภายในวันทำการที่ สี่ นับจากวันที่สิ้นสุดระยะเวลารับซื้อ กล่าวคือก็คือภายในภายในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกแปด ค่ะ โดยตอบรับพร้อมเอกสารประกอบการแสดงเจตนาขายทั้งหมด ที่ผู้แสดงเจตนาขายยื่นเกี่ยวข้องกับหุ้นที่ประสงค์จะเสนอขาย ภายใต้ข้อเสนอรับซื้อหุ้นที่ถูกต้องและครบถ้วนค่ะ และหุ้นที่ประสงค์จะเสนอขายนะคะ ต้องถูกส่งมอบให้แก่บริษัทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาต่อกันที่ ซี อาร์ ซี ค่ะ ปรับพอร์ตธุรกิจนะคะ โดยขายหุ้นธุรกิจค้าปลีกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ และเครื่องใช้ไฟฟ้าในประเทศเวียดนามทั้งหมดค่ะ นายปเนศ มหันคานุรักษ์ค่ะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการเงินบริษัท เซ็นทรัลรีเทล จำกัดมหาชน หรือว่า ซี อาร์ ซี ได้เปิดเผยนะคะว่าบริษัทขอแจ้งให้ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยทราบว่า เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม หกแปด ค่ะ บริษัทได้เข้าทำสัญญากับบริษัท Pico Holding Joint Stock Company ซึ่งเป็นผู้ประกอบการค้าปลีกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ และเครื่องใช้ไฟฟ้าในประเทศเวียดนาม เพื่อจำหน่ายเงินลงทุนที่บริษัทถือหุ้นทั้งทางตรงและทางอ้อม ในบริษัท เอ็น เค ที New Solution and Technology Development Investment Joint Stock Company หรือว่า เอ็น เค ที ค่ะ ซึ่งเป็น Holding Company สำหรับกลุ่มธุรกิจจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้า ภายใต้แบรนด์สินค้า เหงียนคิมในประเทศเวียดนามค่ะ และบริษัทย่อยที่ถือหุ้นโดย เอ็น เค ที ในสัดส่วนร้อยละร้อยที่มีมูลค่ากิจการ สามสิบหก ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ ซึ่งบริษัทจะบันทึกรายการด้อยค่าที่ไม่ใช่เงินสดครั้งเดียวจำนวนประมาณ ห้าพันเก้าร้อย ล้านบาท ในไตรมาสที่ สี่ ของปี หกแปด นี้ ทั้งนี้บริษัทมีสถานการณ์เงินที่แข็งแกร่ง และการบันทึกด้อยค่าจะไม่มีผลกระทบในทางลบอย่างมีนัยสำคัญต่อการดำเนินธุรกิจ ทรัพย์สินหรือสภาวะการเงินและการจ่ายเงินปันผลของบริษัทค่ะ การจำหน่ายเงินลงทุนในครั้งนี้นะคะ เป็นไปตามกลยุทธ์ในการปรับพอร์ตธุรกิจของบริษัทในประเทศเวียดนาม ที่จะมุ่งเน้นการจัดสรรทรัพยากร เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงาน เร่งการขยายธุรกิจ ตลอดจนสร้างผลตอบแทนที่ดียิ่งขึ้นให้กับ สอง ธุรกิจหลักก็คือกลุ่ม Food และ Property ค่ะ มาต่อกันที่ เมดิส ค่ะ ตั้งเป้าผลงานปี หกเก้า เติบโต ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รุก Health Economy เต็มรูปแบบค่ะ นายแพทย์วีรพล เขมรังสรรค์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารหรือ ซี อี โอ ของบริษัท เมดิส กรุ๊ป จำกัดมหาชน หรือว่า เมดิส ค่ะ เปิดเผยว่าบริษัทตั้งเป้าหมายการดำเนินงานในปี หกเก้า โดยคาดว่าจะเติบโตที่ระดับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเป็นปีแห่งการยกระดับเชิงกลยุทธ์ของ เมดิส อย่างชัดเจน มุ่งต่อยอดจากจุดแข็งด้าน ไบโอแบงก์ ไปสู่การเป็นผู้นำในอุตสาหกรรม ไบโอฟาร์มา และ Advanced Therapy อย่างเป็นรูปธรรม ควบคู่ไปกับการสร้างระบบนิเวศสุขภาพที่ครบวงจร เพื่อรองรับการเติบโตของอุตสาหกรรม Health Economy ทั้งในประเทศและระดับภูมิภาคค่ะ ในด้านการพัฒนานวัตกรรมยาขั้นสูงที่ใช้ยีนเซลล์และเนื้อเยื่อ เพื่อรักษาโรคที่ซับซ้อนหรือว่า เอ ที เอ็ม พี เอส บริษัทมุ่งเน้นการต่อยอดนวัตกรรมเพื่อรักษาในกลุ่มโรคเสื่อม โดยตั้งเป้าพัฒนาผลิตภัณฑ์สำหรับโรคข้อเข่าเสื่อม และภาวะผิวเสื่อมเป็นกลุ่มแรก พร้อมวางแผนการขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องปีละ สอง กลุ่มโรค เพื่อรองรับความต้องการด้านการรักษาการฟื้นฟู และการดูแลสุขภาพเชิงป้องกัน ท่ามกลางโครงสร้างประชากรที่ก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยค่ะ ในขณะเดียวกัน เมดิส นะคะ ก็จะเดินหน้าขยายธุรกิจสู่ตลาดต่างประเทศค่ะ ผ่านโมเดลแฟรนไชส์นะคะ โดยได้ลงนามในสัญญาดำเนินการธุรกิจในประเทศมองโกเลียเป็นที่เรียบร้อย และอยู่ระหว่างการเตรียมเริ่มดำเนินงานในประเทศฟิลิปปินส์ในปี สองห้าหกเก้า พร้อมตั้งเป้าหมายขยายสัญญาเพิ่มเฉลี่ยปีละหนึ่งประเทศ เพื่อสร้างเครือข่าย Health Ecosystem ในระดับภูมิภาคอย่างเป็นระบบค่ะ ในส่วนของโครงสร้างพื้นฐาน เมดิส ได้ร่วมทุนเชิงกลยุทธ์กับองค์การเภสัชกรรม หรือว่า จี พี โอ และพันธมิตรค่ะ เพื่อจัดตั้งบริษัทร่วมทุนสำหรับประกอบธุรกิจด้านการผลิตน้ำยาเพาะเลี้ยงเซลล์ภายในประเทศ โดยมีเป้าหมายเพื่อลดการพึ่งพาการนำเข้าวัตถุดิบทางการแพทย์ เพื่อสร้างความมั่นคงในให้กับห่วงโซ่อุตสาหกรรมชีวการแพทย์ และวางรากฐานให้กับประเทศไทย รวมถึงภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก้าวสู่การเป็นฐานการผลิตด้าน เอ ที เอ็ม พี เอส ในอนาคตค่ะ นี่คือข่าวสารนะคะของบริษัทจดทะเบียนค่ะ ตลอดจนความเคลื่อนไหวของภาวะตลาดหุ้นนะคะ แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจที่เรานำมาอัปเดตกันในข่าวเด็ดสุดสัปดาห์นี้นะคะ ซึ่งเป็นสัปดาห์เป็นวันศุกร์สุดท้ายนะคะของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ หากคุณผู้ชมค่ะหรือว่านักลงทุนท่านใดนะคะ ต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติมนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามอ่านข่าวแบบเรียลไทม์ได้ที่เว็บไซต์ หุ้นไซต์ ดอท คอม ค่ะ และยังติดตามได้ทางช่องทาง Facebook นะคะ Instagram X Line Square Telegram Threads TikTok รวมไปถึง YouTube Channel ของช่องหุ้น Insight นะคะ รับชมได้ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ค่ะ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์นะคะ รวมไปถึงกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวหุ้น Inside ทุกคนด้วยนะคะ วันนี้รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันใหม่นะคะ ในสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้ดิฉันขอตัวลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ